ไปทางกินสมเนาะเนาะกินสม เดี๋ยวขี่ซ้ำหล่อซ้ำหล่อเนาะ แฟนพันธุ์พัฒนามาเนาะขี่ซ้ำหล่อไปก่อนพอดีเนาะแล้วกันมาสองคนคือเก่าพี่น้องมาทำคลิปกินหมากส้มเนาะแข่งกัน เออ ใครกินได้ก่อนได้หนึ่งแสนบาทเออหนึ่งแสนกีบบอกผิดทุย อ่านั่นนั่นนั่นผมก็แต่งมาไหมครับสี่สูบพี่น้องสี่สูบสี่สูบแต่งมาหมด แสนกีบพี่น้อง หมดปลายหมดแสนกีบ โน่ ว่าอันนี้ครับผมมันแทรกกูจะโอ้โหครับโอ้โหเดี๋ยว แอนเหี้ยตกรถ เออ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
แอนแอน แอนครับผม เอ้ยเหี้ย อ๋อท่านผู้ชมผมตกรถ โอ้ย สบายดีท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ตกรถเนาะเราเจ็บแข้งนิดหนึ่ง ตกรถแข้งบาดเลย ท่านผู้ชมแข้งผมบาด แดง แข้งแล้วแดงนะโอ้โห โคตรเจ็บเลยว่ะ ตกรถนี่ ดูดูหมูตกรถไปก่อน รถไปก่อนเฮา เฮาตกรถพี่น้องเจ็บ เจ็บแท้เจ็บมาแล้วมันเจ็บดิเจ็บอีหลีดินี่ฮะ เจ็บ ผู้จักบ่เจ็บนี่เฮากลับมาขี่สำล้อคือเก่าพี่น้องเนาะ โอ้โหรถสี่สูบแรงนี่เนี่ยเออแรงนี่เนี่ย โอ้ผมมาขี่รถเป็นตะเบิงเลยเว้ย แบบพังบ่เลียว โอ้โหพี่น้องครับสวย ตกรถตกรถ นี่ผมมาฮอดฮอดเสียงเรียบร้อยเนาะ